จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อมื้อนี้เขาเขาจักหน่อย
สีน้อยบนรางน้อย
สี่น้อยบนล่างน้อยหนึ่งเนาะ เข้าสี่น้อย บนล่าง หนึ่งน้อย ของเสี่ยงเงิดเขาหนึ่ง สอง เข้าสองน้อย เข้าสองน้อย บนล่างน้อยหนึ่ง เสี่ยงเงิดเข้าสองน้อยบนล่างน้อยหนึ่ง ของ ของลุงหมาน ของลุงหมานเขาเล่ากาชาด โอ้บ่แม่น ของลุงหมานเขาเฉพาะกิจเขาตัวตัวรูดตัววิ่ง แล้วก็มาเขาปกติ ตัวรูดตัววิ่งอีก แล้วก็มา วี ไอ พี เข้าสามน้อย ของลุงหมานเขาสามน้อยหลุดสองน้อย เอาท่านผู้ชมคะไปต่อ ไปต่อตัวเลขแนวทางเดี๋ยวแอดหัวเขียนหัวมันแป๊บหนึ่ง ไปต่อนะคะ ตัวเลขแนวทางฮานอยมืออื่น สำหรับชุดฮานอยของพ่อพรหมจะเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เก้าพค หกแปด ฮานอย บวกหุ้น พ่อพรหม ฝนตกบ่พออยู่ทั้งบ้าน
โอ้
อยู่นี่เพิ่นอยู่อำเภอตกแห้งแห้ง มาฮอดบ้านเพิ่นบ่มีฝน ฮานอยพ่อพรหม ฮานอยเซียงงึด ฮานอยบวกหุ้น เซียงงึด เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
สามสี่ห้าหกเจ็ด
สามสี่ห้า หก เจ็ด ตัวประกบแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สอง จับคู่บนล่าง สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เลขวินตัวใดพ่อ
เก้าสามหกเจ็ดสี่
เก้าสามหกเจ็ด ระวัง เก้ากับสาม มื้อนี้ตัวระวังก็มาหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวระวังมาดีอยู่มื้อนี้ อ๋อขออนุญาตทบทวนตัวเลขนะพ่อเนาะ ค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อพรมนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันศุกร์ มื้ออื่นวันศุกร์นะคะ เลขหลักสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวประกบแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง จับคู่บนล่างสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสอง สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง หกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เลขวิน เก้าสามหกเจ็ดสี่ตัวระว่างคือเก้ากับสาม ท่านผู้ชมขาสิเว้าหนึ่งสู่ฟัง เอ่อมี เอฟ ซี เอ่อ ผู้ใหญ่ใจดีผู้หนึ่งเพิ่นโทรมาเว้า เรื่องตัวเลขแนวทางฮานอยนี่ล่ะสู่เจ๊นางฟัง เพิ่นบอกว่า วิธีเฮ็ด ชุดสามตัว เจ๊นางละลองเฮ็ดมึง เข้าสามตัวอีหลีท่านผู้ชมค่ะ อ้า เข้าสามตัวอีหลี เดี๋ยวมื้อแลงสิเฮ็ดมึงอีกถ้าเข้า จักสามสี่เที่ยวนี่แอดจะเฮ็ดลงให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำ บ่เปลืองตังค์แหม บ่เปลืองเงินแหมโอ้คือดีแท้ เว้าสู่ฟังกับท่านผู้ชมค่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะโทรมาเว้ามาคุยกันได้ หรือคอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันก็ได้เนาะเอาตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมผ่านไปเดี๋ยวเอาตัวเลขแนวทางของเซียงเงืดใส่น้ำพร้อม เซียงเงืดส่งมาแล้วบ่น้อ เดี๋ยวเด้อ ส่งมาแล้วบ่น้อเซียงเงืดนี่เนาะ ส่งมาหรือยัง โอ้ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว ส่งมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่งมาแล้วส่งมาแล้ววิ่งลูด วิ่งลูดที่ เจ็ดกับแปด แปดเจ็ด แปดแปด แปดเจ็ดแปดแปด แปดเก้า แปดหนึ่ง โอ้อันนี้สระอูยาวโหด แปดเก้าแปดหนึ่งแล้วก็เก้าเจ็ด เก้าเก้าเก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของเซียนงึดเนาะ เซียนงึดมือนี้ก็เข้า เข้าสองน้อยบนล่างน้อยหนึ่งอยู่ก็โอเคอยู่ แอดเฮ็ดชุดสามตัวก็เข้า โอ้ เข้าแบบ แบบงงๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าแบบงงๆเลย เดี๋ยวมึงของลุงหมานก็ลุงหมานส่งมาให้เลยยัง ถ้าลุงหมานบ่ส่งมาให้ก็เฮ็ดอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกัน แต่ว่าคลิปนี้สิเว้าให้ฟังว่า เฮ็ดตัวเลขแนวทางชุดสามตัว ป๊าด เป็นตะเงิดไหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันเข้าอีหลีแหม เราโทรมาเว้าสู่ฟังว่านนี่ล่ะ แต่ว่าเราว่าเราได้มาตลอด แต่ก็ไม่ได้ซื้อเยอะ เราว่าเราก็ได้มาตลอด มาเฮ็ดเมืองเอาแม่นอีหลี เอ่อ ตัวเลขแนวทางของเซียนงึดเนาะค่ะเนาะ วิ่งรูดที่เจ็ดกับแปด แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า แปดหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าเก้า เก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ตัวเลขแนวทางชุดที่ชนกันมี แปดเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด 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 แปดเก้ามีไหม ไม่มี เอาก็ชนกันสามตัวหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะบัดนี้ ก็สิแขนคักแท้เนาะบัดนี้เนาะ ชนกันสามตัว แปดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์เก้าไม่มี ศูนย์หนึ่งไม่มี เก้าเก้าไม่มี เก้าหนึ่งไม่มี แปดเก้าไม่มี แปดหนึ่งไม่มี โอเค ตามนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาท่านผู้ชมมักชอบกระจัดขัดกระพานเด้อตัวเลขแนวทาง ถ้าผู้ใดสนใจตัวเลขแนวทางชุดสามตัวก็โทรมาคุยกันหรือคอมเมนต์คุยเอ่อทักทายมากก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า แอดเฮ็ดลองมึงแล้วจิ้มลองมึงแล้วมื้อนี้ก็ เออโอเคอยู่ โอเคเพราะว่ามันได้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันกับพ่อพรมในเล่าพัฒนากันแล้วกันเนาะพ่อเนาะ จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ